จะไปไหนหรือเปล่า
ถ่ายรูป
เดี๋ยวหน้า
มีไปกลับอุดรเนี่ยไปกระถิ่นแล้วก็เดี๋ยวปลายปีไป
ช่วงนี้ช่วงช่วงนี้ช่วงกฐิน่
ญี่ปุ่น ใช
วงสวย
คนแรกก็ ได้หนึ่งถ่ายแล้ว แล้วพวกแบบ
พร้อมยัง ไปนะ
ไป
เดี๋ยวนะวันนี้มาร่วมกับ เก๋เป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะ มาในงานเปิด flagship store ใหม่ของ Guess ค่ะ ก็เป็นแบบที่แรกแล้วก็ใหญ่ที่สุดด้วยค่ะ ก็รู้สึกว่าโหข้างในตกแต่งสวยมากๆค่ะ แล้วก็เสื้อผ้าหลากหลายมากๆ สามารถ mix and match ได้เยอะจริงๆตามคอนเซ็ปต์เขาเลย
ชอบ ผูกพันยังไงกับ Guess บ้างเขาแบบ
เอาจริงๆก็เห็นมาตั้งแต่เราเป็นเด็กอะค่ะ
อยู่กันทุกยุคทุกสมัย
แล้วก็โลโก้สามเหลี่ยมก็ยังคงเป็นความเอกลักษณ์มากๆค่ะ คือรู้สึกว่าไปห้างไหนก็ต้องเห็นแบรนด์นี้แน่นอนนะคะใช่
เห็นไหมล่ะแล้วพอได้มาเจอ flagship store ใหม่
ก็รู้สึกแบบว้าว แล้วก็เสื้อผ้าด้วยก็มีความแบบคลาสสิก แล้วก็ใส่ได้ง่าย ๆนะคะ ใช่ ก็รู้สึกอยู่ด้วยเขาเรียกเขาเรียกว่าไงเห็นมาตั้งแต่เป็นเด็กอะแล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานในอีเวนต์นี้ก็รู้สึกดีใจมากๆที่เขานึกถึงเราค่ะ
อุ้ยฝากแฟนๆมาเยี่ยมชมกัน
ค่ะก็ฝากแฟนๆนะคะ ก็มาเยี่ยมชมแบรนด์ Guess นะคะที่ Central World นะคะเขาเป็น flagship store ใหม่นะคะ ที่ใหญ่มากๆ แล้วก็มีเสื้อผ้าหลากหลาย สามารถช้อปปิ้งได้แบบสนุกแน่นอนค่ะ มานะคะ
อ่า อ่าหลักจุดล่าสุดเป็นไงบ้างคะ
เป็นยังไงคะแบบทริปล่าสุดของเราที่ไปเที่ยวมา
ทริปล่าสุดทริปล่าสุด
ที่ลงไงแบบไปต่างประเทศ
อ้าว
หรือว่าไปนานแล้ว
ไม่คือ ไปมานานแล้ว แต่ว่าคือเหมือนเขาเรียกว่าไงอ่ะแบบเราเราต้องกลับมาที่ไทยแล้วมันต้องลงงานไงคะเรารู้สึกว่าแบบเราก็ลงงานก่อนดีกว่า
จำภาพเหรอ
ให้มันต่อเนื่องกัน แล้วก็พักเที่ยวก่อน
อ๋อ
แล้วพอตอนเนี้ยรูปแบบไม่ได้ว่างเอ้ยรูปรูปไม่มีลงไอจีแล้วก็เลยเอารูปเก่ามาลง
เออ เอาเป็นแฟนภาพ
ใช่ค่ะคลังภาพเป็นไงเป็นนักดองภาพค่อนข้างเนียนมาก
นานนานนานขนาดไหน
ทุกคนคิดหมดแล้วว่าอยู่ต่างประเทศ
นานขนาดไหนแล้วพี่เดียที่ไป
ก็รอบที่ไปยุโรปล่าสุด
ยุโรป
ใช่ค่ะฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส เดือนสิงหาด้วยนะเธอ
ถูกต้อง ถูกต้อง นั่นเลยค่ะ แต่ว่าเนี่ยก็เสียเสียดายรูปเพราะว่าจะไม่ลงเลยก็รู้สึกยังไงอยู่ แต่ว่าตอนนี้คนงงแล้วว่าทำไมลงรูปยุโรปมันดูเป็นหน้าร้อนทั้งที่ตอนนี้มันหนาวแล้วไงทุกคนสับสนแล้วจริงๆไม่ใช่ค่ะ
อยู่ไหน
ก็เป็นรูปเก่านักดองรูป
แต่ ไม่เป็นไรทริปดองไม่เป็นไรแต่ว่าทริปล่าสุดก็คือล่าสุดจะมีกฐิน
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะกลับอุดรค่ะ
หน้ากฐิน
เป็นหน้ากฐินก็เป็นเดือนนี้แหละค่ะ ก็อาทิตย์หน้าที่จะถึงนี้แหละค่ะ
จะได้เจอลุคแบบว่าผ้าไทยผ้าใหม่
แน่นอนค่ะ เราก็ต้องใส่ผ้าไทยเข้าวัดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องมาดูว่าเป็นลุคอะไร
หรือว่าต้องแบบ เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะพับ
ผ้าถุงเหรอ
ผ้าถุงพับที่แบบว่า
คราวที่แล้วคนก็ฮือฮากับลุคเรา
พับที่พิเศษพับแบบ
จริงๆก็แล้วแต่คุณแม่ตัดให้เลยค่ะ เพราะว่าจริงๆที่บ้านทำธุรกิจผ้าไทยอยู่แล้วเขาก็จะเลือกให้ลูกสาวอยู่แล้วค่ะว่าอ่าปีนี้ใส่แบบนี้แล้วกันนะ มีหลายผืนหน่อยถือว่ามีคนอยากได้ตามจะได้มีของ เพราะว่ามันเคยมีเป็นที่แบบ เราใส่อันที่มีแค่ผืนเดียวอ่ะ
เออ
มันก็ไม่รู้ว่าจะทำจะให้เขายังไง
ว่าจะใครใคร ว่าจะขายยังไง
ใช่ทุกคนก็ถามว่าแล้วมาลงรูปทำไม ไม่มีไม่มีขาย
<laughs> ก็คือ ใส่พิเศษสุดก็ไม่ได้ขาย
ไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องเอาอะไรที่แบบ normal หน่อยมีหลากหลายคนที่เขาอยากได้จะได้ซื้อได้จริงๆอะค่ะ
อาเทรนด์ผ้าใหม่ปีนี้เป็นไงบ้างคะเหมาะกับการไปวัด
เทรนด์ผ้าไหมปีนี้เหรอคะเดียว่าจะใส่เป็นรูปช้าง
เหรอ
ใช่ที่คุยกับแม่ไว้นะคะ
เออ
ก็รู้สึกว่ามีความเป็นไทยดีน่ารักดี
อันนี้คือที่ร้านมีขายหรือเปล่า
มี
เอา
<laughs> มีคุยกับแม่แล้วว่าแม่ไม่อยากเอาที่มันยากเกินเอาที่แบบมีขายด้วยนะเพราะว่าต้องมีคนอยากได้ตามแน่ๆเลย
เอา ถูกเพราะเวลาเดือนหน้าใส่ผ้าผ้าถุงผ้าไทยมันมันเสริมมันส่ง
อ๋อขอบคุณมากค่ะก็จริงๆเป็นคำพูดที่หลายๆคนเคยทักเหมือนกันว่าแบบทำไมใส่ผ้าไทยเราขึ้นจังอาจจะเพราะว่าเราใส่บ่อยจนคนค่อนข้างชินตานะคะแต่ละครเรื่องที่ถ่ายตอนนี้ค่ะก็มีได้ใส่ผ้าไทยด้วยนะคะเป็นครั้งแรกที่ที่รู้สึกว่าดีใจมากๆที่มีละครที่เราได้สวมชุดผ้าไทยแบบสวยงามจริงๆแล้วอะ
นะ แอบ tie-in ร้านตัวเองป่ะ
no อุ๊ยอุ๊ยแต่ว่าก็บอกสไตลิสต์อยู่นะว่าต้องการผ้าไหมอะไรจะเอาโบราณเอาขลังแค่ไหนบอกมาคำเดียวเดี๋ยวส่งมาให้เลยอยากใส่ชุดผ้าของตัวเองในละครบ้าง
เนาะ เออ ก็คือมีทุกรูปแบบเก่าแค่ไหนก็มี
มีเอาโบราณจะเอาแบบลายขิดหมี่อะไรบอกมาเถอะจะหามาให้
แล้วเขายอมไหม
เขายอม
หรอ
เขาบอกว่าร้านผ้าเอ่อที่บ้านเดียมีร้านมีผ้าที่เขาต้องการเยอะมากแบบสวยหลายผืนเลยที่เขาเล็งไว้เดี๋ยวเขาจะเอามาใส่ในละครแน่นอน
ก็เดี๋ยวโอกาส tie-in ไปเนียนๆ
แน่นอนเราจะไม่หยุดไทย
โดนเก็บค่าโฆษณาหรือเปล่า
ก็เนียนๆไปแล้วก็แบบแลกแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนเนี่ยค่ะเขาก็ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อผ้าใหม่แพง
เออ เอาจริงว่าตั้งแต่เดียโชว์โชว์ว่าเฮ้ยเราบ้านเราขายผ้าเราใส่ผ้าไทยยอดขายที่บ้านเราดีขึ้นไหม
ๆค่ะ ดีขึ้นค่ะจริงๆอ่ะก็เหมือนเป็นการเขาเรียกว่ายังไงอะคะส่งเสริมธุรกิจผ้าไทยด้วยละค่ะก็ไม่ใช่แค่ของร้านเดียวคนเดียวก็ร้านอื่นก็ขายได้กันตามๆกันไปนะคะเหมือนกับดาราก็เริ่มใส่ผ้าไทยกันมากขึ้นเวลาแบบใครจะไปวัดก็ทักมาหาเราแบบอุ๊ยที่ร้านมีผ้าไทยอะไรบ้างที่เขาใส่ได้ค่ะคือดีใจมากนะที่ทุกคนกล้าที่ใส่ผ้าไทยแล้วเพราะเมื่อก่อนทุกคนจะดูอ่ะจะจะเชยไหมแต่แก่ไหมเนี่ยค่ะตอนนี้ไม่แล้วทุกคนกล้าใส่ดูแบบน่ารักแล้วก็สมวัยมากขึ้น
เออ คนไม่ได้ใส่แล้วส่วนเหมือนเดียวหน้าไง
ไม่จริงเราสามารถเลือกลายที่เหมาะกับเราได
อ๋อ
้ เดี๋ยวว่าใส่บ่อยๆเดี๋ยวชินเองเขาแค่ไม่ชิน
ใช่ไหม
เราดูเป็น iconic ผ้าไทยไปแล้วพี่เดียแบบ
ยินดีมากเลยก็ดีใจนะคะที่รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีที่แบบทำให้ทุกคนหันมาสนใจผ้าไทยดีใจมาก
อะไรอย่างนี้
เอออันลิซ่ามาเมืองไทยเราได้แผนเที่ยวปีใหม่ไหนกับลิ
ค่ะ
คิดลายผ้าไว้หรือยังคะ
ซ่าไหมเออ
ยังอะค่ะก็มีที่เดี๋ยวมาแฟนมีตเนี่ยแหละค่ะ
เดี๋ยวเจอแฟนมีตก่อน
อาทิตย์หน้าแล้วนี่
ใช่
ใช่ค่ะก็น่าจะได้เจอวันนั้น
ทีมหลังบ้านต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้างคะรับมือเพื่อน
ยังไม่ได้คุยกันเลยอะคิดว่าน้องน่าจะยุ่งมากๆเลยอะค่ะคิดว่าเดี๋ยวคงได้เจอกันณวันนั้นเลยอะไรเงี้ยเหมือนกับยังไม่ได้คุยจริงๆ
เขายังไม่ได้บอกว่าวันรอบนี้อยากกินร้านไหนอะไรเป็นพิเศษนะคะ
มีเวลาว่างให้เยอะๆให้ได้ก่อน
หรือเปล่า
ให้เขาได้พักหายใจให้ได้ก่อนตอนนี้เพราะได้คิดว่าน่าจะตารางงานแน่นมากๆนะคะอืม
ก็รอรอชม
รอชมรอชมรอชมแฟนมีตเดี๋ยวก็อยากเห็นเหมือนกันนะอยากจะรู้เหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไงเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันก็เป็นครั้งแรกที่เป็นแฟนมีตเดี่ยวที่ที่ไทยอะค่ะก็
เตรียม
รอชมรอชม
เตรียมทีม support ก็เตรียมพร้อม
เราก็ support อยู่แล้วใช่แล้วก็เตรียมพร้อมเตรียมกรี๊ดเตรียมเสียง
โอเค
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะเดียน่า
ขอบคุณค่ะ